ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมากับ Acapital อีกแล้ว ตอนนี้อยู่กับรายการ
แตกนิด
แตกลิสนะต้องพูดให้มันแตกลิส
แตก
ดีมากนะเป็น deck list ของคุณนามิดะกับ deck
สุดเว้ย
สุดอวยของเขานะ นิทาน นี่ก็เป็นแจ
แจกฟรี
กฟรีที่แจกนานแล้วแล้วก็ไม่มีโอกาสแจกอีกแล้ว
ใช่ครั้งเดียว
นะครับ นะมาดูกันสิว่าจะเป็นยังไงนะครับกับ combo deck นี้แล้วก็ตัว deck นะครับโอเค ก็นี่เป็นแฟลกกับบัดดี้นะวานี่ก็เป็น e project สวยงามบัดดี้ก็สวยงามโคตรเลย
ใช่แล้ว
ไปดูกัน อัปเดตล่าสุดแล้วนะครับเอาบัดดี้กับแฟลกไว้ที่มุมขวาเลย เราไม่เปลี่ยนใหม่นะมันสะท้อนแสงเหลือเกินการ์ด ใบแรกนะครับที่ต้องใช้เลย
สี่ใบ
นะครับเป็นคนนี้เอมม่าคนนี้นะครับ
บัดดี้
หนูน้อยหมวกแดงเอมม่านะครับนะคนนี้เป็นตัวที่เป็นตัวหลัก
ดี
จาก UB ใช่ไหม
ไอชุดแรกที่มันออกนะฮะ
ชุดแรกที่มันออกเลยใช่ไหม
ชุดแรกที่นิทานออกมามันก็คือตัวนี้แหละหน้ากล่อง
โอเคใส่4ใบนะ
สี่ มันเก่งตรงที่ว่าเมื่อตีฮิตจะเปิด3เอามอนนิทานจากที่เปิดนั้นเข้าสู่ item เลือกการ์ด1ใบจาก3ใบนั้น3ใบบนสุดจากกองการ์ดเราอ๋อเลือกการ์ด1ใบดู3นำ monster นิทานไม่เกิน1ใบเข้า soul ของการ์ดที่เลือก
ที่เหลือไปไหน
ที่เหลือเรียงไว้ใต้กองเอาไปเรียง top ไงมิซึกิคุณรู้จักป่ะ
ก็ใส่ไป4ใบ
ถูกทำลายจั่วนั่นแหละเทคโคตรดีเลยถูกทำลายจั่ว
ใบถัดไป
CBT
มาจาก CBT นะครับก็เป็นเอมม่า Memorial Sweet หนูน้อยหมวกแดงเอมม่านะครับ นะเป็นชื่อใหม่นะตัวนี้ก็มีเทคที่ค่อนข้างจะดีอีกแล้วนะบอกว่าการนี้โจมตีนะถ้าเราสามารถนำมือเข้า soul item ได้นะ
คิว2จั่ว
แล้วก็ skill แล้วก็เพิ่ม2 life จั่ว1ด้วยนะโคตรเก่งแล้วก็มี skill มาการที่ถูกทำลาย monster 1ใบบนสนามคู่แข่งด้วย
เอามาใช้เทคบนมันตีมันสมมุติมันยืน3ใบใช่ไหมลิงก์3เทคเกิดทีละใบเลยโคตรเก่ง
นะครับ มองเห็นหรือเปล่า แสงค่อนข้างจะสะท้อน วิ่ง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  ไม่เป็นไร แสงสะท้อนเห็นเนาะยังไงก็เห็นอยู่แล้วแหละนะถ้าดูคลิปตามกัน โอเคครับผม ใบถัดไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนดูเห็นอยู่แล้ว
ก็เราให้ดูก่อนแล้ววาง
นี่ไง
จอแดน
จอแดนพานป่าจอแดนตัวนี้ลงมาก็
กาแคท
เลือกเมื่อเอาก่อนนี้ไม่เข้าสู่สนามถ้ามีนิทานใบอื่น2ใบ มีนิทานใบอื่นบนสนามเลือกใช้อย่างหนึ่งจาก2อย่างอันหนึ่งก็คือได้เกรดได้
เลือกหนึ่งอย่าง จั่ว
life หรือจะเอาจั่ว
ใช่ก็กาแคทนั่นแหละเอาง่ายๆกาแคทในฉบับนิทาน
4ใบนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเก่ง มาดูยิบย่อยต่อ อะไรวะเนี่ยยิบย่อยเยอะเกิน
ใช่มันส่วนใหญ่มันเน้นอย่างเอาใบเอามากันเอาตัวไซส์ศูนย์ตัวนี้ก่อนแล้วกัน
คนนี้
คนนี้สตาร์
เป็น
สโนไวท์ปะ
คริ สโนไวท์นะคริสตานะครับที่ มีพลังไททันนะครับ ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ใช่ด้วย
โอเค
มาคนนี้นะมี skill อะไรครับผมเจ้าหญิงหิมะขาวคริสตาครับบอกว่าเมื่อการเป็นนี้เข้าสู่สนามนะ
เลือก
สามารถเลือก monster 1ใบจากช่วง drop เราสามารถจ่าย1 gauge ถ้าจ่ายก็เอามันเข้า soul item ที่สวมใส่อยู่
เอานั้นเข้าสู่ไอเทม
นะครับแล้วก็ถ้าการ์ดใบนี้อยู่บนสนามของเราหรืออยู่ใน soul นิทานนะ monster นิทานใบอื่นทุกใบบวก 4,000 แล้วก็ penetrate ด้วยนะครับ3ใบ
ทำให้มันตีแม็กเข้าอ่ะ
ว้า
<laughs>
มันก็จะโคตรเวฟเลย ถัดมาเป็นไซส์0น่ารักแต่ skill ไม่น่ารักนะครับ เข้าสนามครับเราได้รับพลังชีวิต1หน่วยและนำ item นิทานมากสุด1ใบจากกอง
ขึ้นมา
ขึ้นมือ นี่แหละ skill มัน
ไม่น่ารัก
นี่แหละ skill มัน
<laughs> คนแคระทั้งเจ็ด แคะ
นะครับ
หูสะอาดเลย
มาดูการ์ดยิบย่อยกันหน่อยนะอาจจะใส่มาแบบละใบเพื่อความตื่นเต้น นะครับ
ไม่แต่มันใช้จริงเลย
ต่อการ์ดยิบย่อยมีอะไรบ้างมาดู นะครับคนนี้ก่อนเลย
ใบแรกเจ้าชายขี่ม้าขาว
ทำอะไรได้ครับ
มี skill คือถ้ามันถูกทำลายจะ heal 1 life แล้วก็อีก skill คือถ้ามันอยู่ใน soul ของ item นิทาน ออกการ์ด all board จะกันใบแล้วก็ soul ไม่ถูกถอด ตัวเองรู้สึกเอ้ยกันนิทาน soul ไม่ถูกถอดเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมจำไม่ถูกถ้าการ์ดนี้อยู่ใน soul ของ item นิทาน soul ของการ์ดใบนั้นจะไม่ถูกถอด ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง แล้วความสามารถของการ์ดเราไม่สามารถถูกยกเลิก อ่าฮะแล้วก็การ์ดใบนี้ไม่ถูกยกเลิกด้วยผลของการ์ดคู่แข่งมันกันใบในกันใบอีกทีด้วย
กันใบในกันใบนะครับ ใบหนึ่ง
แล้วกัน soul ถูกถอดนั่นแหละเก่งมาก
ใส่ใบหนึ่ง แล้วก็เป็น
อ๋อ
แม่มดมาริฟิเซนต์
มาริฟิเซนใช่
<laughs> แฮกเซนนะครับคนนี้บอกว่าถ้ามี item นิทานบนสนามเรามอนนิทานทุกใบบนสนามได้รับคีย์บวก1นะครับแล้วก็ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ใน soul item นิทาน monster นิทานไซส์3บนสนามเราไม่ถูกทำลายด้วยผลของความสามารถของการคู่แข่งนะครับ ใบเดียว
เอามากันร่างบังไคเหมือนพวกเนี้ย
คนนี้ต่อ
<laughs> ก็เจ้าหญิงนิทรา
เจ้าหญิงนิทรานะเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายนะครับ rest การ์ด1ใบบนสนามคู่แข่งถ้าการ์ดใบนี้อยู่ใน soul item นะครับ monster นิทานไซส์3ทุกใบบนสนามไม่ถูก rest ด้วยความสามารถ
นั่นแหละโคตรเก่ง
มันจะทำให้ไซส์3เนี่ยยืนเป็นอลังการ นะไปถัดไปคนนี้แม่มดคนที่ 12
คนที่ 7 นะเจ12อ่ะเอาโดนคนที่7
เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามสามารถนำ1ใบจากมือของเราเข้าสู่ soul item นิทาน1ใบบนสนามของเรา ถ้าหากทำนำ1ใบบนสุดจากกองการ์ดเข้าสู่ช่อง gauge และได้เลือด1นะครับนอกจากนี้ถ้าการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามด้วยผลของการ์ดนะก็ได้จั่ว1ด้วย
ลงด้วย skill อะไรก็ตามอ่ะจะได้จั่ว
ลงได้ skill อ่ะได้เทค
แล้วก็เป็นมอนไซส์3ตัวเบิ่มเบิ่ม
ใบที่3ใบแรกครับผมนี่เลยเบิ้มไหม
<laughs> สามัญชิบหาย
มันใช้รีเกมนะตัดเกม นะครับเก่ง
นิทาน legend แม่งใส่หมด
วันนี้
ใบนี้ Red Cap Dragon ก็ไอ
Red Cap Dragon
เอมม่าร่างมังกร
เอ็มมาล่ามังกรนะครับโคตรเก่ง มันบอกมาด้วยเคาน์เตอร์นะ ใน turn ของเราสามารถทำลายนิทานหนึ่งใบบนสนามของเราและจ่าย2 gauge หากทำก็ call ใบนี้จากมือ
โดยไม่ต้องจ่ายคอ
ไม่ต้องจ่าย cost นะ แล้วก็ถ้า soul ของ item บนสนามเรามีเท่ากับ 3 ใบหรือมากกว่า การนี้รับ 4,000 และ critical 4 มี penetrate เป็นการ์ดปิดได้ใช่ไหม
มี7ที่เลยเออเป็นการปิดใช่
ใช่เป็นการปิด
วอลเป็นการปิด
แล้วก็คนนี้เป็นไซส์3นะครับ
นี่ไงสโนไวท์
Snow White Dragon ทำไมมันโหดจังวะ
ซาเวด
<laughs> โหดจัง มังกรมายา Snow White Dragon นะครับ มีแอคเคาน์เตอร์นะ สามารถทำลายนิทานหนึ่งใบบนสนามของเราแล้วจั่วเอ้ย แล้วจ่าย2 gauge นะ ถ้าหากจ่าย
ก็
call โดยไม่ต้องจ่าย cost เหมือนกัน
เทคเหมือนกันมังกรจะกระโดดไปนี่
เมื่อการที่เข้าสนามทำลายการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่ง หากทำลายสร้างความเสียหายของคู่แข่งหนึ่งหน่วยก็คือเราเคาน์เตอร์มาเพื่อที่ยิงการ์ดนั่นเอง
ใช่ใช่ใช่
ใช่นะครับ อ่ะ มอนหมดแล้วนะ ที่เหลือเป็นไอ item แล้วก็เวทแล้ว กับ item ก่อนเลย
โหล
หรูจัด item นิทาน
<laughs> 3ใบ
3 Embryo นะ
บิลิโอเอมบริโอ
Embryo นะ เมื่อ monster นิทานบนสนามของเราถูกทำลายและสามารถจ่ายเลือดหนึ่งนะ เพื่อเอาอันนี้เข้าสู่ soul เพื่อเอาการนั้นเข้าสู่ soul มีเคาน์เตอร์สามารถ call ออกมาได้3ใบด้วย
คอมอนได้3ใบไม่จำเป็นว่าต้องเป็นมอนนิทานนะที่คอมิเซเลียอยากไอโซนิทานยังได้
ใช่
โซ item ปุ๊บมิเซเลียอยู่ในโซ item อะกระโดดมิเซเลียโอ้เทิร์น
มัว
เท่
นั่นแหละ อ่ะ item หมดแล้วนะ
ก็ที่เหลือก็เวท2 ใบ
เวทบ้าง คู่แรก Red Cap Brule นะครับ จ่าย gauge หนึ่งเลือกใช้อย่างหนึ่ง stand งัดมอนหนึ่งตัวหรือ red card หนึ่งใบบนสนามคู่แข่ง
ไล่ได้เมื่อมี item นิทาน
ล่าได้ไม่สวมใส่ item ทานนะสองใบถัดมา
ใบเดียว
มายาคืองานมโนนะครับ
มาโนจริง
สามารถใช้ได้ในช่วง Active Phase ของแต่ละฝ่ายนะครับทำลาย monster หนึ่งใบบนสนามเรา
ชาสีเกียร
เคาน์เตอร์ชาร์จ4 gauge
เทิร์นละครั้งอันนี้ใส่ได้ทุก deck มองใส่ได้ทุก deck ของนี้ไอ้ dungeon เลยเป็นการ์ดสามัญได้เลยถ้าขาดเกียรติ
ใช่ ถัดไปใบนี้นะครับ พฤติกรรมแห่งเฮกเชนนะครับทำลาย monster นิทานหนึ่งใบบนสนามของเรา ก็ได้ gauge ได้ 2จั่ว
ได้เกียรติได้จั่วสองเอามา combo กับเอมม่าไอเอมม่าร่างแรกจะได้จั่ว3เลย
ทำ ว้าได้จั่ว3
ใช่แล้ว item ก็จะดูดเข้า soul ไงเพราะมันติดทำลาย
อย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้ว combo ยาวๆ
โอเค เวทถัดไป นี่เลย
ไปเลยเรนโบว์สควอลโล
อ๋อใช่ทำลาย monster นิทานหนึ่งใบบนสนาม เพื่อทำลายการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งนะครับ
เฮียไม่ใช่บอกว่ามันชื่ออะไรอะไรสควอลโล
ไม่โทรสคอโล
เรนโบว์สควอลโลเอามาจากไหนนอ
ถัดมานะครับเป็นกริมเอเซ่นะครับ ก็สามารถใช้ได้ถ้าสวมใส่ item อยู่นะจ่ายเลือดหนึ่งดู4ใบนะครับนำมอน2ใบเข้า
นำมอนทั้งหมด
soul item อ๋อ
มอนทั้งหมดไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่นำ monster นิทานจากในนั้นกี่ใบก็ได้นะ เข้าสู่ soul item
ใช่
แล้วก็นำการ์ดที่เหลือไปเรียงใต้กองนะ
เอามาเรียงกองอีกอะ <laughs> ผมจะทำตัวมิสกิ จำเด็กได้ ที่อันนี้ใบหนึ่งก็
ใบหนึ่งหาเทพไหมนี้
อันนี้บอกว่าเลือกเผ่าก่อน แล้วก็หามอนไซส์3หรือ item ตามเผ่าที่เลือกไป แล้วก็เอาขึ้นมือแล้ว turn ละครั้ง
ใช่
เลือกเผ่าแล้วจ่าย gauge ด้วยนะคอคอส
ใช่
ยังไง ใบต่อไป
อันฟิซิ่ง ใบเก่าของ Chaos นะครับ
การ์ด3อัน
หากเลือกหนึ่งดู3ใบนำ1ใบขึ้นมือที่เหลือไปเรียงใต้กล่อง
มีไมเทิร์นด้วยรู้สึก
ใช่ใช่ ไปดูกันต่อ กับเวทเซตครับผม
2ใบ
เทคยาวเหยียด
เทคแรกคือการ item ถูกทำลาย เทคที่2คือทำลายมอนบนสนามเราและได้ gauge
อ๋อเป็นเคาน์เตอร์ใช่ไหม
ใช่ใช้เทคได้ turn ละครั้งแล้วก็เซตได้ใบเดียว
อ่าฮะ
มันจะโกงไปได้เซตได้2ใบ
ดูหน่อยดิโอเคมีพื้นที่ด้านล่าง
ใบนี้
2ใบ
2ใบโคตรเก่ง
ทีทามายานะครับนำ monster นิทา1ใบจากช่อง drop ของเรานะเข้าสู่ soul item
ได้ gauge ได้จั่ว
แล้วก็ได้ gauge ได้จั่วนะแค่นั้นแหละ ก็เราก็สามารถที่จะ
หาพวกที่ตก
หามอน
drop แล้วก็เอาเข้า soul item แล้วก็เอา item call อีก
ใช่
แล้วแถมได้ฟาร์มด้วย
แล้วก็ใบนี้นะ
การ์ดใหม่ของ CBT
Feeling Memory อันนี้เป็น SCBT นะครับ
การ์ด ใช่
ถ้า item ที่เป็นนิทานบนสนามเรามี soul 3ใบหรือมากกว่าไม่ต้องจ่ายว้าว
ลายปี
นะเคาน์เตอร์นะครับทำลาย monster ทุกใบบนสนาม ของทั้งสองฝ่ายจากนั้นสร้างความเสียหายถึงจำนวน monster ของโหเฮ้ยเก่ง
ที่ถูกทำลาย ของคู่แข่งที่ถูกทำลายโคตรโกงเลย
นี่ ถ้าเกิดของคู่แข่งเป็นแบงค์ยอด
คู่แข่งมี3เลน3ใบใช่ไหมก็ยิง3อ่ะ
สมมติบัดดี้ดับเบิลบัดดี้อ่ะดับเบิลบัดดี้แล้วเรามี3ใบแล้วก็ยิงกี่ life
3ใบ
เราเขา3เรา3 อ่ะ
เขา 3เรา3ไม่มันยิงตามมอนของคู่แข่งที่ถูกทำลายแต่มันทำลายมอนทั้งหมดอยู่แล้วก็คือจะเอามอนบนบอร์ดแล้วเข้าเซิร์ฟเวอร์
อ๋อ แล้วก็เปลี่ยนใบใหม่ออกมาว่างั้น
การ์ดใบนี้ โคตรเก่ง
ใบนี้ แชร์แห่งความคลั่งนะครับมีฟอยล์อีกใบเดี๋ยวค่อยเอาให้ยกเลิกการโจมตีนะนอกจากนั้นเลือกการหนึ่งใบนะครับการที่เลือกไม่สามารถลุกได้นะ
ใช่ ไล่ได้เมื่อมีมอน2ใบ
ใช่ใช่
ก็เก่งแหละ
เก่ง
เดี๋ยวมันไม่ต้องติดเผาด้วยใช่ปะเฮ้ยไม่ต้องติดเผาด้วยเหรอสามัญอีก
ใช่ ใช่เป็นการดี
นี่ dungeon ทุกใบใส่นะอันนี้การ์ดกันที่ต้องใส่สีอยู่แล้ว
มา การ์ดกันนะครับโทอีเฟลพูดจริงจังตลอดเวลานะครับ SUB
ยกเลิกการโจมตีทำลายมอน1ใบบนสนามเราถ้าทำลายฮิว2จั่ว
ใช่ แม่นมาก ไม่มีที่จะวางละ
การ์ดมันอาจจะใช้มากกว่า50นะแต่
แล้วก็รอยยันที
เรายันทีใบเดียว
ใบเดียวนะครับ
เด็กโดยประมาณก็54ใบใครจะถอดใบไหนก็ถ้าจะบอกให้ถอดเล่นสายไซส์1ล้วนดีกว่าก็คือถอดไซส์4เอ้ยไซส์3ไซส์3ถอดไซส์3ทั้งหมดก็จะเหลือ50ใบพอดี
ประมาณนี้นะสำหรับ deck นะครับเพราะว่า ค่อนข้างจะ combo ดีนะก็เอาไปเรียนรู้เอาแต่ว่าหลักๆก็คือตัว deck ค่อนข้าง เก่งมากถ้าไม่โดนรอยยันทีขัดอ่ะคือรัว
เก่ง ใช่
นะครับโอเคประมาณนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Acapital ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ